หนังสือชุดบ้านเล็กเล่มที่ 5 ริมทะเลสาบสีเงิน โดยลอร่า อิงกัล ไวเดอร์ สุคนธรสแปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน ริมทะเลสาบสีเงิน ตอนที่ 17 สุนัขป่าบนทะเลสาบสีเงิน ล่วงมาถึงคืนวันหนึ่ง ดวงจันทร์ส่องแสงสว่างใส เป็นสีเงินยวง พื้นแผ่นดิน เป็นสีขาวดูกว้างขวางเวิ้งว้าง ไม่มีที่สิ้นสุด และลมสงัด มองออกไปทางช่องหน้าต่างทุกบาน จะแลเห็นพื้นโลกสีขาว แผ่กว้างออกไปยาวเหยียด มีประกายน้ำค้างแข็ง ระยิบระยับทั่วไป ท้องฟ้าสว่างจ้าโค้งลงมา ลอร่าไม่สามารถจะสะกดใจ ทำอะไรได้ถูก เธอไม่อยากเล่นเกมต่างๆ เธอแทบจะไม่ได้ยินเสียงเพลง ที่พ่อเป็นคนสีซอ เธอไม่อยากเต้นรำ แต่รู้สึกว่า เธอจะต้องเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็ว เธอจะต้องไปไหนสักแห่ง ทันใดนั้น เธอก็ร้องออกมา แครี่ ออกไปวิ่งไถลลื่นที่บนน้ำแข็งกันเถอะ กลางคืนอย่างนี้เหรอลอร่า แม่ตกใจ ข้างนอกสว่างออกจ้า ลอร่าตอบ สว่างจ้ายังกับกลางวันแน่ ไม่เป็นไรหรอกแคโรไลน์ พ่อพูด ไม่มีอันตรายอะไรหรอก ถ้าไม่ไปไถลอยู่นานเกินไปจนหนาวแข็งตาย ดังนั้น แม่จึงบอกว่า ไปเถอะ ไปวิ่งเสียหน่อย อย่าอยู่นานจนกระทั่งหนาวเกินไปนะ ลอร่ากับแครี่รีบสวมเสื้อคลุม หมวกฮู้ด และถุงมือทันที รองเท้ายังใหม่อยู่ ส้นรองเท้าก็หนาพอดู แม่ได้ถักถุงเท้าไหมพรมให้ใส่ และกางเกงชั้นในสักหลาดสีแดง ก็ยาวลงมาเลยเข่า ปลายขาก็กลัดกระดุมรัดไว้รอบปลายถุงเท้า กระโปรงชั้นในสักหลาด หนาและอุ่น เสื้อกระโปรงชั้นนอก และเสื้อคลุมเป็นผ้าขนสัตว์ ทั้งหมวกฮู้ด และผ้าพันคอก็เหมือนกัน พอพ้นออกมาจากบ้านที่อบอุ่น ก็วิ่งถลาออกไปในอากาศที่หนาวเฉียบ ทั้งสองคนวิ่งแข่งกันไปบนทางเดินที่คลุมด้วยหิมะ ลงจากเนินเตี้ยๆ ตรงไปยังคอกสัตว์ เดินไปตามรอยที่ม้าและวัว ย่ำเอาไว้เมื่อพ่อพามันไปกินน้ำที่บ่อที่พ่อเจาะเอาไว้ในทะเลสาบ ซึ่งแข็งเป็นน้ำแข็งไปหมด เราจะต้องไม่ไปใกล้บ่อน้ำนั้น ลอร่าบอกแล้วพาแครี่ลัดเลาะไปตามริมฝั่งทะเลสาบ จนกระทั่งห่างออกไปจากบ่อน้ำนั้นมาก แล้วทั้งสองคนก็หยุดมองดูแสงจันทร์ สวยเสียจนแทบไม่อยากจะหายใจ ดวงจันทร์ดวงกลมใหญ่ ลอยอยู่ในท้องฟ้า เปล่งแสงออกมาทั่วโลก อันเป็นสีเงินไกล ไกลลิบออกไป ทุกทิศทุกทาง มีแต่ราบเรียบแผ่กว้างออกไป สงัดเงียบ ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว เห็นเป็นประกายอ่อนๆ เหมือนกับทำด้วยแสงสีเงินสว่างนวล ตรงกลางที่เป็นทะเลสาบ เป็นสีคล้ำกว่าที่อื่น ดูเป็นแผ่นเรียบราบ แสงจันทร์ส่องสว่างเป็นทางยาว ตัดไปกลางพื้นทะเลสาบ ต้นหญ้าสูงสูงยืนต้นเป็นทิวดำมืด โผล่ขึ้นมาจากกองหิมะที่ในหนอง คอกสัตว์ ดูหมอบเตี้ย เห็นเป็นสีดำๆ อยู่ข้างฝั่งทะเลสาบ และบนเนินดินเตี้ยๆ บ้านของนายช่างพวกรังวัดที่ดิน ตั้งอยู่ดูเล็กนิดเดียว ดำมืด มีแสงสว่างสีเหลือง ลอดออกมาจากช่องหน้าต่างบานหนึ่ง เป็นแสงวอมแวม อยู่ในความมืด เงียบอะไรอย่างนี้ไม่รู้ แครี่ร้องกระซิบ ฟังดูสิ เงียบอะไรอย่างนี้ ลอร่าใจพองโต รู้สึกเหมือนตนเองเป็นส่วนหนึ่ง ของพื้นโลกที่กว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้า เวิ้งว้างสูงลิบ และแสงจันทร์อันสว่างจ้านี้ เธออยากจะบินถาให้ตัวปลิวไป แต่แครี่ยังเล็กและหวาดกลัว ลอร่าจึงฉวยข้อมือแครี่และพูดว่า เล่นแล่นไถปรูดกันเถอะ มา เอ้า วิ่ง เอามือจับกัน ทั้งสองพี่น้องออกวิ่งไปได้หน่อย แล้วก็ยกเท้าซ้ายขึ้นเสีย ใช้เท้าขวาก่อน ไถกรูดไปบนพื้นน้ำแข็งที่ลื่นเป็นมัน แล่นไปไกลกว่าที่วิ่งไปนั้นเป็นไหนๆ ไปตามทางแสงจันทร์ดีกว่าแครี่ เล่นไปตามทางแสงจันทร์เถอะ ลอร่าชวน ดังนั้นจึงออกวิ่งแล้วก็ไถ แล้วก็วิ่ง แล้วก็ไถ ไปตามเส้นทางที่พระจันทร์ส่องทอดเป็นแสงสว่างจ้า และเป็นประกายยิบเป็นทางยาว ไกลออกไป ไกลออกไป ไกลจากฝั่งทะเลสาบ ตรงไปยังตลิ่งสูงที่อยู่อีกด้านหนึ่งของทะเลสาบ ทั้งสองคนถลาวูบ จนรู้สึกเหมือนบินได้จริงๆ ถ้าแครี่ประคองตัวไม่มั่น ลอร่าก็ช่วยพยุงดึงขึ้นมา ถ้าลอร่าเซ มือของแครี่ก็ช่วยยึดเอาไว้ ใกล้กับฝั่งข้างนู้น เกือบจะถึงเงามืดที่ทอจากตลิ่งสูงนั่นแล้ว ทั้งคู่ก็หยุด มีบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ลอร่าต้องแหงนหน้าขึ้น ดูบนตลิ่งสูงนั้น และที่นั่นเป็นเงามืดดำทาบอยู่กับแสงจันทร์ สุนัขป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ยืนตระหง่านอยู่ มันจ้องมาทางเธอ ลมพัดขนของมันฟูฟ่อง ดูเหมือนแสงจันทร์จะส่องลอดทะลุขนฟูของมันนั้น กลับเถอะ ลอร่าพูดเร็ว ขณะที่เธอหันหลังกลับ ดึงมือแครี่แน่น ฉันวิ่งเร็วกว่าเธอ เธอวิ่งแล้วไถ แล้ววิ่งอีกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แต่แครี่ก็ตามทัน ฉันก็เห็นเหมือนกัน แครี่บอกแล้วถาม หมาป่าใช่ไหม อย่าพูด ลอร่าตอบ เร็วเข้า ลอร่าได้ยินเสียงฝีเท้าตนเอง ที่วิ่งและไถมาบนน้ำแข็ง เธอเงี่ยหูฟังเสียงที่จะมาจากข้างหลัง แต่ไม่ได้ยินเลย เธอจึงวิ่งและไถตัวโดยไม่ปริปากพูดสักคำเดียว จนกระทั่งมาถึงทางเดินข้างบ่อน้ำ ขณะที่วิ่งขึ้นมาตามทางเดินที่เป็นเนิน ลอร่าเหลียวหลังไปดู แต่ไม่เห็นอะไรเลย ทั้งที่บนพื้นทะเลสาบและที่ตลิ่งฟากนู้น ลอร่ากับแครี่ไม่หยุดวิ่ง เธอวิ่งขึ้นไปบนเนินตรงไปบ้าน เปิดประตูหลัง แล้วกระโจนโถมตัวเข้าไปในห้องเพลิง เธอวิ่งผ่านห้องเพลิงพรวดเข้าไปในห้องข้างหน้า ปิดประตูปัง แล้วก็ยืนเอาหลังพิงประตูหอบฮักทั้งสองคน พ่อเผ่นพรวดขึ้นยืน อะไรกัน พ่อถาม ตกใจหนีอะไรมา หมาป่าใช่ไหมลอล่า แครี่หายใจหอบ หมาป่าจ้ะพ่อ ลอร่าหอบ พยายามจะหายใจ หมาป่าตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเชียว และหนูกลัวว่าแครี่จะวิ่งหนีไม่ทันมัน แต่แกวิ่งได้เร็วพอ พ่อก็ว่าแกต้องวิ่งได้ พ่อร้อง มันอยู่ที่ไหน ไม่ทราบจ้ะ มันไปแล้ว ลอร่าบอก แม่ช่วยปลดเสื้อคลุมและผ้าพันคอออกให้ นั่งลงเสียก่อน หนูหายใจจะไม่ทันอยู่แล้ว แม่ว่า แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ หมาป่าน่ะ พ่ออยากจะรู้ บนตลิ่งจ้า แครี่บอก และลอร่าเสริมว่า ตลิ่งสูงบนฝั่งทะเลสาบฟากนู้นนะจ้า นี่หนูไปกันจนกระทั่งถึงนู่นเทียวหรือ พ่อถามอย่างประหลาดใจ แล้วพอเห็นมันเข้า ก็วิ่งตั้งแต่นู่นเทียวหรือนี่ พ่อนึกไม่ถึงเลยว่า หนูจะไปไกลถึงแค่นั้น ตั้งครึ่งค่อนไมล์ เราไปตามแสงจันทร์นั่นนะจ้า ลอร่าบอก พ่อมองดูเธออย่างแปลกๆ แล้วพูดว่า ก็น่าหรอก และพูดอีกว่า พ่อคิดว่าหมาป่ามันไปกันหมดแล้ว พ่อสะเพร่าเอง จะต้องเที่ยวล่ามันพรุ่งนี้เช้า แมรี่นั่งนิ่งเงียบ แต่ใบหน้าซีดขาว โธ่น้อง เธอพูดเกือบเป็นเสียงกระซิบ สมมุติว่ามันไล่ตะครุบเอาตัวไปได้ล่ะ ทุกคนนั่งนิ่งเงียบกริบ ขณะที่ลอร่ากับแครี่พักเหนื่อย ลอร่าดีใจที่ได้เข้ามานั่งในห้องที่อบอุ่นนี้อีก โดยปลอดภัย พ้นจากทุ่งร้างว่างเปล่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับแครี่ มันก็เป็นความผิดของเธอเองทีเดียว ที่พาน้องออกไปเที่ยวไกลลิบลับ ข้ามทะเลสาบไปถึงฟากข้างนู้น แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอรู้สึกเหมือนเห็นภาพสุนัขป่าตัวใหญ่มหึมา ยืนตระหง่านอยู่ในแสงจันทร์ ลมพัดขนของมันปลิวฟูฟ่อง พ่อจ๋า เธอพูดเสียงเบา ทำไม ลอร่า พ่อขานรับ หนูหวังว่า พ่อคงจะไม่ตามหมาป่าตัวนั้นให้เจอนะจ๊ะ ลอร่าว่า ทำไมอย่างนั้นล่ะ แม่สงสัย ก็เพราะมันไม่ได้วิ่งไล่เรานี่จ๊ะ ลอร่าบอกแม่ มันไม่ได้วิ่งไล่เราเลยจริงๆนะจ๊ะพ่อ ถ้ามันวิ่ง มันก็ต้องตะครุบเราทัน เสียงหอนวังเวง ดังขึ้นอย่างยืดยาว และค่อยๆจางหายไปในความเงียบสงัด เสียงอีกเสียงหนึ่ง หอนรับ แล้วก็เงียบอีก ลอร่ารู้สึกวิววาบ และอ่อนเปลี้ยในใจชอบกล รู้สึกตัวว่าได้ผุดลุกขึ้นยืน แต่ก็ดีใจที่แม่เอามืออันมั่นคง วางลงบนแขนของเธอไว้ โธ่เอ๋ย หนูเสียขวัญเอามาก ยังกับยายแม่มดแน่ แม่พูดเบาๆ แม่เอาแผ่นเหล็กร้อนๆ ที่วางไว้บนหลังเตาไฟนั้น มาห่อผ้าให้แน่น แล้วส่งให้แครี่ ถึงเวลานอนแล้ว แม่พูด นี่แน่ แผ่นเหล็กร้อนๆ เอาไปใส่ไว้ที่เท้า แล้วนี่ของหนู ลอร่า แม่พูด ขณะที่ห่อแผ่นเหล็กอีกอันหนึ่ง ระวัง เอาไว้ตรงกลางเตียงนะ แมรี่จะได้ยื่นเท้ามาถึงด้วยอีกคน ขณะที่ลอร่าปิดประตูบันไดเมื่อก้าวพ้นเข้ามาแล้ว เสียงพ่อพูดกับแม่อย่างเอาจริงเอาจัง แต่ลอร่าไม่ได้ยินว่าพ่อพูดว่าอะไร เพราะแก้วหูของเธอลั่น ได้ยินแต่เสียงหวีวี ฟังอะไรไม่ได้ศัพท์